ดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับ อี พี สามเหมือนเดิมกับใช้การใช้ดาบอะนะ เกมก็มาถึงเกาะเรือเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นผมก็มาบึ้มสักทีนึง แล้วก็มีไอ้หนุ่มน้อยคนใน มองหวยเอ้าเหี้ยว่ามีกูโอ้โหโทษครับหยาบคายไปนิดนึงช่างมันเถอะ ไม่รู้หรอกไม่มีใครรู้ไม่มีใครรู้มันหยาบคายอะนะ อืมอืมโอ้เยสเยสเยสโอ้โหโอเปะด้วยโหโคตรเท่อะ นี่ไงสู้สู้นักดาบได้ปะล่ะเออโอเปะอะมาดิมาดิ เอ้ยเบื่อ quest เบื่อเบื่อเบื่อ เอ้ยมาโดดโดดโดดใส่แม่งเออโดดใส่แม่งเลยมาดิมาดิ เอาเป็นอะไรเป็นอะไรไม่ไม่ไหวเหรอดีดีเดี๋ยวดีเดี๋ยวเดินนั่นแหละ เย้ชาร์จบึ้มโอ้โห skill มันสวยจังวะ โอ้ยอยากเลิกเป็นนักดาบว่ะใช้ skill บ้างอะเท่อะ เออไม่เอาดีกว่าเป็นนักดาบเหมือนเดิมดิเราเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว จะไม่ใช่ผลปีศาจไหมว่ายน้ำก็ไม่ได้กระจอก กระจอก แล้วจากนั้นก็ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะแล้วก็เฮ้ยอะไรวะบึ้มโอ้ยเค คว้างหินดีระเบิดทั้งโลกเลยอะเฟี้ยวกันไปแล้ว อยากอยากจะฆ่ามันนะแต่มันปิด พี วี พี อยู่ช่วยไม่ได้อะก็ต้องทำใจอะนะ เฮ้ยเย็ดเย็ดเย็ดชาร์จอะไรวะชาร์จอะไรวะเย็ดเย็ดเย็ดบาทีนึง ปันปันจุงชิงชิงจุงจุงจุงชิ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 งแล้วก็วางขึ้นไปอะนะ เออ แล้วก็เหมือนเดิมลงมาช่วยมันฟาร์ม อ่าคือไปรับ quest ไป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 เอาเออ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 กด F เลยกด F เลยเฮ้ยขึ้นไปเลย เนี่ยฟาร์มทีเอ้าไม่ได้เปิด พี วี พี สักหน่อยอ่ะนี่เฮ้ยชาร์จละบึ้มชิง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 โอ้เป็นไงเป็นไงโอ้โหมีเสียงฟันด้วยโอ้โหโคตรเท่ นี่ผมก็เลยว่ายน้ำไปที่เกาะนั้นเพื่อไปดูว่าเกาะต่อไปมันคือเกาะอะไรอะนะ รู้สึกเหนื่อยเหลือเกินที่ต้องมานั่ง หาเกาะเนี่ย เจอเกาะต่อไปมันก็คือเกาะเอ่อหิมะนั่นแหละ จริงๆผมเลยเกาะหิมะมาเยอะนะผมไปฟาร์ม เกาะทะเลทรายเลยก็ได้อะ จริงๆแล้วอะ อืม ผมก็เลยต้อง ว่ายน้ำไปอีกแล้วแล้วเกาะมันอยู่แค่ตรงนู้นเองเห็นไหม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  เห็นไหม เออนะ เข้าใจเลยทำไมอ่ะทำไมต้องว่ายน้ำมาแล้วต้องว่ายน้ำกลับเนี่ยโคตรน่าเบื่อเออ แล้วก็ว่ายน้ำไปว้าไปเลยว้าไปเลยว้าไปดิว้าไปดิว้าไปดิเออนี่มาแล้วฟาดสักทีว้ามาแล้ว โหเฮ้ยอีละคูณละคูณแรคคูนแรคคูนแรคคูน ฟาดดิชุงชิงชิงชิงชุงชิงชิงชุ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 งชิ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 งเอาเยี่ยแม่งไม่ตายเหี้ย อืมโอเคมันตายแล้วเมื่อกี้มันก็แค่เสียงพากย์ดูคิดเลยมากอะ ไหมอะไรเนี่ยฮิวีแมนหน้ามันละคูณระบบฮิวีสุดไม่ใช่ละ อืม เฮลวี่อะไรวะหน้ามันแลคคูนเลยเอานี่อะไรสามขีดโอ้บังจอยอะ เออไม่เข้าใจเลย อันนี้ชุงชิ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 งชุงชุงชุงชิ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 งชุงชิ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 ง บึ้มไปสักทีโอ้ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเกิดเหมือนชื่อเลยเฮฟวี่เฮฟวี่ไม่เห็นหนักเลย ตัวตัวอย่างเบาเลยเออไปแค่แรคคูนงูๆจะทำอะไรได้ ไม่ได้เก่งหรอกจริง อืมเราก็แล้วรอมันเกิดน้องดูดิโอ้เกิดก็ช้าเสียเวลาโลกใช่ไหมชงชิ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 งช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 ิงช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 ิงบึ้ม เออ ดูดิ อันตรายเราก็ไม่รู้อ่ะ โคตรเมื่อยอ่ะมานั่งฟาร์มมันอ่ะโอ้เกินไปแล้วจริงไม่ไหวว่ะ เราต้องมานั่งรอมันเนี่ยดูดิดูดิโอ้รอมันแบบชาติเศษอ่ะก็จะรอมันแบบเกิดเกิดขึ้นมานะ มันต้องไปว้าไปแม่งเลยไงดินี่ไง ตัดตัดแบบตัดแบบชงเชงชงเชงเลยอ่ะ เออแต่มันเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่สู้นะเมื่อกี้ไม่สู้มันโหดเกินไป เราก็เลยมาสู้กับไอ้นี่แทนนะดูดิ นี่ผมสีขาวโอ้โอ้สาว สาวสาวน้อยสาวน้อยชิงชิงชิงชงชิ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 งบึ้มโอ้โห ดาบรู้มันแรงอยู่แล้วอ่ะเนาะอืมโอ้โหสาวน้อยโอ้โหโอ้โหไม่สาวน้อยนั่นนะมึงระวังไว้นะมึงระวังไว้เจอกู โอ้โหสู้ไอ้นี่ก่อนละกัน ซ้ายขวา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 หน้าหลังหน้าหลังซ้ายขวา เบิ่มไปเลยวันนี้โอ้โห โคตรเท่อะดูดิ แม่แม่สาวเท่ปะ โหฟันโชว์สักที เออมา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 นี่มานี่เกิดเกิดมานี่แบบอยากโดนแบบช้อนแบบอยากโดนแบบเบิ่มสักทีนึงอ่ะอืม มาดิเกิดมาดิเออมาเบิ่มจุงจิงจุงจิงจุงจิงจิงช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 งจิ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 ง จิงจิงปึ๊บเอาเหี้ยกูตายกูตายกูตายเหี้ย เอาเอาเอาตีผิดขอโทษขอโทษมึงอย่าตีกูอย่าตีกูไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจอย่ายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกูแต่ไหนมึงก็มาแล้วกูจะฆ่ามึงนี่เลยแล้วกันตอนเนี้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บขอโทษชงชิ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 งเอาเหี้ยกูตายกูตายไหมกูตายไม่ตายไม่ตายเอาตายเออเออไม่ไหวเลยแล้วไม่รู้กูเกิดมาแล้วกูจะฟาดมันสักทีนะเบิ้มมาทีนึง แล้วก็ ไปแล้วคนดูบายบาย
Take 'em to the chorus. Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead, be gone with it.
Let me see what you're twerking with.
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go ahead, be gone with it.
Go ahead, child.
Go ahead, be gone with it.
And get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.
Get your sexy out.
Go ahead, be gone with it.